สำบายดีอยู่ดีมีแฮงยามเที่ยงครับพี่น้องครับกินข้าวเที่ยงนำกันกับครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานนะครับ มื้อนี้สิลาบเหนียวปลาตองสู่พี่น้องกินเด้อ บ่ได้เฮ็ดหลายปีเลยล่ะนะครับแต่ว่าสูตรเป็นสูตรพ่อใหญ่เลินแม่ใหญ่ฝานครับอีพ่อกับอีแม่ผมเองครับซึ่งมื้อนี้ พ่อหมานสิชำแหละนะครับแล้วก็ให้แม่แอนเป็นคนลาบแม่แอนก็บ่ทันได้เคยลาบจักเทื่อครับลาบเหนียวปลาตองครับลาบเหนียวปลาตอง ขอบคุณนาโดปีชาครับ อ่าบ้านดอนขวางหนองสางงัวเมื่อคืนนี้พ่อหมานไป หาปลานะครับ ได้ปลาดุกแม่ไข่ตัวหนึ่งประมาณสองโลครับปลาบูตัวหนึ่งประมาณครึ่งโลแล้วก็ปลาตองตัวหนึ่งพอดีลาบอิ่มนะฮะเดี๋ยวมื้อนี้จังสิลาบลาบปลาตองสู่พี่น้องกินส่วนปลาดุกกับปลาบูเดี๋ยวสิเฮ็ด สู่พี่น้องกินในมื้อต่อไปนะครับอุปกรณ์ก็จะมีนี่แหละนะครับผม เขียง เขียงแล้วก็มีดนะครับแล้วก็มีช้อนเดี๋ยวพ่อหมานสิชำแหละ ให้เบิ่งวิธีลืบเอาเนื้อนะฮะปลาตองเด้อพี่น้องเด้อ อะไรลูก หืม อ่ะพี่น้องครับออกมาก็สิได้หน้าตาแบบนี้นะครับเนื้อปลาตองจะเป็นแบบนี้นะครับบ่ว่าสิเป็นปลาตองกายหรือว่าเป็นปลาตองนานะครับแต่ว่าอันนี้เป็นปลาตองน้ำหนองสาน้ำห้วยน้ำฮองครับบ่แม่นปลาตองกายครับ พอดีลาบ พอดีลาบอเจาะนะครับลาบลาบเหนียวว่าสิลาบเหนียวคันแม่แอนอยากสุกก็จั่งแบ่งไปคั่วนะครับ ลมแฮงแฮงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ หลังจากที่ฟักเนื้อปลาตองละเอียดแล้วนะครับแม่แอนก็สิต้มน้ำปลาแดกครับ ใส่ หนังใส่หัวครับเพื่อเป็นน้ำนัวน้ำซุปนะครับผม ต้มน้ำปลาแดกแบบเดียวกันกับเฮาเฮ็ดป่นครับเพียงแต่ว่าเฮาบ่ได้ใส่ปลาที่เฮาจะป่นนะครับเราเอาชิ้นส่วนนะครับของ ปลาที่เฮาเอาแต่เนื้อนะครับมาต้มเพื่อเป็นน้ำซุปน้ำนัวนะครับผม สูตรการทำลาบเหนียวก็คือ เราจะต้องพักน้ำต้มปลาร้าให้อุ่นนะครับอย่าให้ร้อนจัด ถ้าร้อนจัดมันสิเป็นลาบสุกเลยแม่แอน เราต้องรอให้อุ่นซะก่อนนะครับ ค่อยๆตักใส่แล้วก็ค่อยๆเน้นเน้นเน้นแม่แอนค่อยๆเน้น ตำจนมันเหนียวมันหนืดค่อยตักใส่อีกทีหนึ่ง ตำจนเหนียวจนหนืดพู้นล่ะค่อยๆตำเออเฮ็ดแบบนั้นก็ได้
นี่ค่ะ
เออจนมันเหนียวมันหนืดก็ค่อยๆใส่อีก
กล้วย
ข้าวโพดค่ะ
กล้วย
การทำลาบเหนียวปลาตองนะฮะ
นี่ค่ะ
อะไรลูก
กล้วย
โอ้โหน่ากินจังอันนี้มันเป็นข้าวโพดนะลูก
ข้าวโพด
เออข้าวโพดนะคะคุณลูก มันคือข้าวโพดนะ หมูหวาน
กิน กินกินข้าวโพดแกะเม็ดให้
เออ เออเออ อ่ะกะว่าเริ่มเนืดแล้วแม่แอนก็ตักใส่อีกตักใส่เทื่อละทัพพีนั่นล่ะแล้วก็คนจนมัน
ไง แกะเม็ดให้แล้ว แกะเม็ดให้แล
จนมันห้นืดนะครับ
ว แกะเม็ดให้แล้ว
แกะให้แล้วเหรอคะขอบคุณนะคะคุณลูก
อากิน หนูห้ามหายกิน
ค่อยๆค่อย เพราะว่าถ้าคนแห้งมันสิ ถูกตาเจ้าของนั่นล่ะ อ่ะ ค่อยๆใส่น้ำปลาแดกครับแล้วก็ค่อยๆคนค่อยๆเน็กนะฮะมันจะออกมาเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ บัดนี้แม่แอนจะเริ่มปรุงนะฮะ ใส่ข้าวคั่วก่อนนะฮะค่อยๆใส่ เออใส่อีกก็ได้แม่ ใส่จนแม่ว่าคิดว่ามันหาย หายคาวเพราะว่าข้าวคั่วจะช่วยดับคาวนะครับใส่หลายก็บ่ดีเด้มันสิขมแม่แอน แต่ก็มีพริกผงนะแม่แอนจะเฮ็ดแบบนี้นะครับ ส่วนผักเราจะใส่สุดท้ายนะครับ เฮาคนจนมันเหนียวพุ่นเด้แม่แอน
ไข่แล้
พริกผงอยากเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะครับ
ว ไข่ออก
อืม อยากเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะครับ
ไข่ออก
มันจะต่างกับลาบเหนียวตลาดเนี่ยตลาดเขาเฮ็ดขายครับเขาเฮ็ดปริมาณหลายแต่ว่าเราเฮ็ดกินนี่นะครับ คันปั้นคำข้าวบ่แน่นเวลาเอาต้วยนี่คำข้าวหักเด้แม่แอน คำข้าวหักคา
ไก่ออกไข่เลย
ค่อยๆเนะค่อยๆหมุนไปจนมันเหนียวมันเหนืดพุ่นละบัดตอนนี้ ส่วนผักกะสิมีนี่เด้อครับเด้อมีหอมร่วมนะครับแล้วก็มีข่าด้วยแม่แอนซี หั่นข่าใส่น้ำนะครับผมแล้วก็มีหอมมีหัวหอมด้วยนะครับผม ค่อยๆใส่ลงเลยแม่ ค่อยๆใส่ลงเลยผักก็เริ่มใส่ได้นะครับแล้วก็จงไว้นิดนึงเพราะแต่งหน้านะครับ อ่า อืม จริงๆแล้วมันต้องมีแก้ข่าวนะแม่แอน
อิหยังแก้คาว อิหยังแก้คาว
สองเศร้า
นี่บ่ ใส่เลย
เห็นไหม
อืม
<laughs> มันต้องมีแก้ข่าวนะแม่แอน ลาบเหนียวปลาตองพี่น้องเอ้ย เหนียวจนค่ำเข่าขาดเครื่องผลละกันปั่นบ่ดีนะครับ
พอเนาะ
โอ้ได้บักหลาย ได้บักหลายได้บักหลายพี่น้อง เพราะเนื้อปลาตองเนี่ยมันจะฟูครับมันจะฟูมันจะฟูนะครับ
มันบ่เหนียวโพดเนาะ
ถือว่าบ่เหนียวได้แม่แอนบ่เหนียวปานใดเด้ อีพอละเฮ็ดให้กินเหนียวกว่านี้ สูตรพ่อใหญ่เลือด
เดี๋ยวเราไว้ให้กิน เอ็ดแล้วนะเด้อ
บ่ ฮะแม่แอนคิดว่ามันเหนียวแม่นบ่
เหนียว
เหนียวแล้วแม่นบ่
แม่น
ถ้าของตลาดมันสิมีแต่น้ำเนาะ
แม่น
เขาเจ้าเฮ็ดขายนะเฮ็ดกินนะครับ
เราให้ให้ควายผิดแล้ว
ลาบเหนียวปลาตองโอ้สีบ่แม่นลาบงัวแม่แอน แม่แอนจะแต่งหน้านะคะ อืม แต่งหน้าแต่งหน้า บอกแม่แอนไปขัวอยู่แม่แอนว่าบ่จากว่าซั่นนะครับ อืม มื้อนี้บ่ได้ลวกครับ <coughs> กินสดๆ กินสดๆ <laughs> สิได้ยินเสียงลม
แบบลงเลย
ลมแห้งครับมื้อนี้ครับ
โอ้โฮ
ลมแห้งลมแห้ง ต่อเด้อ
จ้า ผู้ใดพาผมมาขายหนาหนาวหรอก
หืม อ่าเอาไอติมหน่อยค่ะคุณพี่คนสวย
หมูหวานก่อน
หมูหวานจะกินไอติมค่ะ
หมูหวานแหม
ไปสั่งสิ
อืม
เดี๋ยวคิดว่า
เอารสอะไร ค่ะ ค่ะ เอารสอะไร
ไปไปบอกพี่คนสวยไป
ช็อกโกแลตเหรอ
ช็อกโกแลตมีวานิลา มีเรนโบว์
อืม
ช็อกโกแลต วานิลา เรนโบว์ เอาช็อกโกแลตค่ะ
ค่ะ หัวไปใส่เบิดล่ะ
อืม
ว่าอ้ายเลาเอาขึ้นไปเลี้ยงล่ะ
อยู่เทิงอันสองขอบ
แม่น
ของเจ้าบ่น่ะ
ของอ้ายเลาติ
ของเจ้าก็เอาไปนำกันหมด
ขายแล้ว
เอา
<chuckles>
จ้า
เท่าไรจ๊ะ
สี่บาทกับพ่อจ้า เอียงไรสดให้ผัวบ่
อืม
อืม มามามา
จ้า มีความสุขเถอะเนาะผัวกินข้าวเมียไรสด
จ้า
อืม อือหือ
ลม
กินกับก้อยปลากินกับลาบ ผักกระโดน กระโดนน้ำ ถ้าต้นใหญ่ๆแก่ๆนี่นะครับมันจะมีย่อยลงมาเลยแม่แอนเห็นดอกมันบ่
เห็น
เคยเห็นดอกบ่
ต้นนี้ก็เคยเห็น
เออ
แต่ว่าฟันออก
แต่ว่าเรามันเป็น ชุมชนในเมืองมันเอาขึ้นสูงบ่ได้นะครับ เบิ่งเอาเหนียวบ่เหนียว <laughs> นะ อืม
เขาซื้อนำตั่ว ไปประดับบ้าน
อืม
เพื่อความสวยงามเนาะ เพราะมันเท่า น้ำตรงน้ำตาไม่จะตัดถิ่ม
บ้านเราบ่รู้เนาะ
อืม มันเป็นต้นไม้ที่มีภูมิสวย ใบสวย
ต้นหว้าบ่นี่เนาะ
อืม ฝากในลูก กินข้าวแซ่บเลยลืมฝากเลย ฝากก่อนค่ะ
ก็ให้ตาม
อืม
ถ้าเป็นกำลังใจให้ให้หมอนกับแม่แอนและครัวไป
แล้วหนูกินอะไรคะ
กินไอติม
อืม หนูกินไอติมค่ะอืม
อร่อยไหมคะ สวัสดีค่ะหน่อย
อืม สวัสดีค่ะ อันนี้ไว้กินแรงเลยสบายเลยไม่แอนไม่ต้องเฮ็ดแรง เรื่องความเหนียวเนี่ยเหนียวบ่